ดาว บริษัทชั้นนำระดับโลกด้าน Material Science ให้ความสำคัญกับการสร้างพลเมืองคุณภาพ เพื่อเติบโตเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์จังหวัดระยองให้เป็นต้นแบบเมืองแห่งความสุข โดยร่วมมือกับสถาบัน RLG รักลูก Learning Group ดำเนินโครงการ Dow EF พัฒนาเยาวชนสู่ความสำเร็จเพื่อระยองผาสุกร่วมกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดระยองมาตั้งแต่ 1 มีนาคม 2560 ซึ่งทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมมือกัน ต่างเห็นว่าทักษะสมองส่วนหน้าหรือ Executive Functions เป็นทางออกที่สำคัญที่ส่งเสริมภูมิคุ้มกันชีวิต พร้อมกับป้องกันและแก้ปัญหาเชิงรุกที่เกี่ยวเนื่องกับเด็กและเยาวชนไทย ตลอดช่วงระยะเวลาการดำเนินงานที่ผ่านมา มีผลสัมฤทธิ์มากมายที่เกิดจากโครงการ อาทิจัดอบรมให้ความรู้แก่แกนนำชุมชนแล้วกว่า 1,600 คน ซึ่งบางส่วนได้กลายเป็น EF Facilitator ช่วยขยายการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ เผยแพร่องค์ความรู้ EF สู่ภาคการศึกษา สถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หน่วยงานสาธารณสุข และประชาชน ขยายความรู้สู่เด็กปฐมวัยมากกว่า 30,000 คน มีศูนย์ระยอง EF Center โดยเทศบาลเมืองมาบตาพุดเป็นพื้นที่ศึกษาดูงานให้กับที่อื่น และยกระดับการดำเนินงานจากประถมวัยสู่ชั้นประถมศึกษา
กลุ่มบริษัทดาวได้ก่อตั้งในประเทศไทยมา 55 ปี แล้วเราได้อยู่ในระยองเนี่ยประมาณ 30 ปี เราเห็นระยองเป็นบ้าน เพราะฉะนั้นเราอยากจะสร้างระยองที่เป็นบ้านของเราให้อยู่อย่างปลอดภัย อยู่อย่างมีความสุขเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน แต่เรามาเห็นปัญหาเรื่องยาเสพติด มาเห็นปัญหาเรื่องการใช้ความรุนแรง ดังนั้นเราจึงคิดว่าต้องหาวิธีที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ ปัญหาของความรุนแรงเนี่ยเกิดจากความเข้าใจตัวเอง ความสามารถในการกำกับตัวเอง วิธีการคิด การตั้งคำถามที่ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เราเชื่อว่าถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะหายไป ปัญหาความรุนแรงจะหายไป ปัญหายาเสพติดจะหายไปสำหรับทางดาวเรามองว่าการพัฒนาสมองทาง EF เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่จะแก้ปัญหานี้ ซึ่งจะทำให้เด็กสามารถเรียนรู้และตั้งคำถามว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงส่งเสริมโครงการนี้ขึ้นมา โดยเริ่มต้นที่ระยองและได้รับผลตอบรับอย่างดีมาก จากนั้นแล้วเราก็ขยายออกไปตามจังหวัดต่างๆ นอกจากนั้นแล้วเรายังส่งเสริมให้พนักงานของเราได้นำความรู้การพัฒนาสมองทาง EF ไปใช้กับครอบครัว ซึ่งได้รับผลประโยชน์อย่างมาก ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่มาร่วมสนับสนุนในงานนี้ แล้วก็เราจะมาช่วยกันสร้างคนเก่งและคนดี สร้างเด็กเก่งและเด็กดีสำหรับประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ
การที่เราส่งเสริมเรื่องทักษะสมอง EF ในเด็กเนี่ยนะคะเราอยากให้ เด็กทุกคนได้มีโอกาสใช้ศักยภาพ ของสมองซึ่งมนุษย์เราเนี่ยได้มาจากธรรมชาติเนี่ยนะคะให้มันเต็มศักยภาพที่สุดเขาสามารถคิดวิเคราะห์ได้สามารถที่จะสร้างสรรค์ได้แก้ปัญหายากๆได้ สามารถที่จะกำกับตัวเองอันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดเราจะทำให้สมองส่วนคิดของเด็กอะค่ะหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เราก็ตามเนี่ยทำงานได้ดี มากน้อยแค่ไหนเนี่ยสมองส่วนอารมณ์นะคะซึ่งมันซับซ้อนอยู่ในหัวของเรานี่แหละมันก็จะต้องมีความรู้สึกที่ปลอดภัย เราก็จะทำอะไรอะไรก็ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ส่งเสริม EF เนี่ยค่ะเรากำลังทำให้คนเป็นพลเมืองคุณภาพที่ดีของประเทศของจังหวัดระยองได้ค่ะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือในทุกๆภาคส่วน และเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการสร้างพลเมืองรุ่นใหม่ของจังหวัดระยองให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ จึงได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนงานระดับจังหวัดแบบมีส่วนร่วมขึ้น โดยมุ่งเน้น ส่งเสริมความรู้และพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่เกี่ยวข้องอย่างทั่วถึง ผลักดันนโยบายส่งเสริม EF ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ระดับปฏิบัติการในภาคการศึกษา สาธารณสุข ภาคประชาชน สร้างระบบนิเวศการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นระบบ และขยายความรู้แก่ผู้ปกครองในจังหวัดระยอง สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนงานอย่างเป็นรูปธรรมและมีความชัดเจนที่ทุกหน่วยงานจะต้องบูรณาการการทำงาน ขยายความร่วมมือไปสู่พื้นที่ต่างๆ ครอบคลุมทั้งจังหวัดระยอง สอดคล้องกับการเป็นจังหวัดต้นแบบแห่งการพัฒนาเด็กผ่านการส่งเสริมทักษะสมอง EF และนี่คือภารกิจของพวกเราที่จะร่วมผนึกกำลังกัน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองระยองของเราไปสู่สังคมที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน EF จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างเด็กไทย เก่ง ดี ในศตวรรษที่ 21